เธอ มาเขาจะไปขนมมาให้เธอกินแล้ว นั่งรอกินขนมเหรอลูก โอ้ยตายแล้ว นั่งรอกินขนมด้วย โอ้ย
ฉันจะรอกินขนมนะเนี่ย รอกินขนมกับนักเรียน นักเรียนไปซื้อขนมมาให้ฉันกินแล้ว ฉันจะได้กินขนมกับนักเรียนแน่ๆเลย ฉันรอกินขนมกับนักเรียน มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มารอกินขนมเร็วรอกินขนมเร็วรอกินขนมเร็ว
ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก
โอ้ยตัวเล็กนอนมือเหรอลูก โอ้ยฉันจะกินขนมแล้ว ฉันอยากกินนมแม่ ฉันอยากกินนมแม่จังเลย แต่ว่าอากาศหนาวมากเลยฉันจะเข้าไปนอนในถ้ำแล้ว ฉันมีฉันมีถ้ำส่วนตัว ฉันมีถ้ำส่วนตัว ถ้ำฉันอยู่ตรงนี้ ให้ดูถ้ำของฉัน มีพร้อมกับสมาชิกนอนตาเหลือกเหลือกอยู่ตรงนี้ เฮ้ฉันอยู่ข้างในท่อนี่ เธอจะมากวนฉันทำไมเนี่ย จะมากวนฉันทำไมเนี่ย ฉันอยู่ในท่อของฉันละมาตัวเล็กมาอ้าวตัวเล็กมาแล้ว
มาพี่เขาเอาขนมมาแล้วหึ
จ้าจ้า
ขนมมาแล้วขนม
ขนมมาแล้ว เย้พี่เขาใจด
เอาอีกตัวหนึงเดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวไม่
ี พี่เขาใจดี กินขนมเร็ว กินขนมเร็ว
เอาเอามันเอาว่าแม่
อ้าว จะเข้าท่อแล้ว
ไป เก็บขนมก่อน ไปได้เก่งมัน
อีกตัวหนึ่งที่มันอ้วนๆนะ เห็นไหมตัวแดงๆอ้วนๆนะ
อย่าเฮ็ดน้อง
นี่ไง ฉันจะกินขนม ฉันจะกินขนมจากพี่นักเรียน อร่อยจังเลย
เกี่ยวไปวะอย่ากินขนมหมา
อร่อยจังเลย
อ้าว หน้าตาเหมือนหรือเปล่า นี่แย่งขนมหมากินเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไหนลูก
มาแม่หรือเปล่า
เออมันกินยังไม่หมด นี่ไง มันกินยังไม่หมด
ยำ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 
อ้าว กินให้หมดสิ
มันยังยังชวนให้เบิร์ดอยู่
ตัวนั้นจะกินไหมอ่ะ ตัวข้างในมันจะกินไหม เอาขนมล่อมันให้ออกมา
เออเอามาดูไปดึงมามาดิเอามาดูค้างก่อน
มาเล ย
เก่งแล้ว
บ้าตีดึงหางหมาออกมา
เออ
เอามันนอน
กินเลย อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมครับ
อร่อยจังเลย ฉันกินขนมหมาด้วยแหละ ขนมหมามาจากสหกรณ์พี่นักเรียนเอามาให้ฉัน เอาเร็ว
เออนี่มันคุ้นคนมากแล้วนี่มันคุ้นคนมากเลยยำยำยำ
มันเหลือตัวเดียวอ่ะ
เอ้ามันมีอยู่ข้างในตัวหนึ่งเนาะ
จะหมุนขึ้นไปหาดิ
มีอยู่ข้างในตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันไปไหนไม่รู้ตัวที่มันอ้วน
ตัวไม่ใช่
ใช่ตัวที่มันอ้วนๆมันไปไหนไม่รู้มีคน มีคนเอาละ.